สวัสดีครับ FC แฟนเพจครับผมวันนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินครับผมวันนี้ ผมพามาดู New Vios นะครับผม New Toyota Vios นะครับวันนี้ ผมจัดล้อนะครับ เป็นล้อลาย WELD นะครับ เป็นงานของ DCENTI นะครับ งานไทยแท้ 100%นะครับ ลาย WELD DCENTI นะครับ ตัวนี้สเปคจะอยู่ที่ขอบ 17 นะครับผม ขอบ 17 กว้าง 8 นะครับ ออฟ 30 นะครับ ขอบเงานะครับ กึ่งก้านนิ่งสวยๆนะครับ อักษรยิงเลเซอร์นะครับ สเปคนี้หายากนะครับก้านแอ่นนะครับผม ก้านแอ่นนะครับ ออฟ 30 นะครับ ใส่แล้วไม่ล้นซุ้มนะครับ ปิ่มๆพอดีนะครับสำหรับ New Vios นะครับ ดูด้านข้างนะครับผม ให้ดูด้านข้างนะครับผมอันนี้เป็นรีวิวรอบคันนะครับของ New Vios นะครับ จัดทรงโดยทางร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินนะครับผม ยางผมใส่เป็นลีโอไทนะครับ เป็นยางไทย 100%เหมือนกันนะครับ 205 45 17 นะครับ สเปคนี้นะครับ ช่วงล่างเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่โหลดนะครับ ไม่โหลดไม่จัดทรงนะครับ สเปคประมาณนี้นะครับ ด้านข้าง โดยรวมแล้วสวยๆเลยครับ รอบคันนะครับล้อสวยยางสวยนะครับผม เดี๋ยวมองภาพรวมไกลๆนะครับผม มองภาพรวมไกลๆนะครับ จะออกมาประมาณนี้นะครับพี่ สวยเลยครับ เป็นลูกค้าจากโซนอยุธยานะครับ มาให้ร้านเติร์ก แม็กซิ่งจัดล้อแม็กให้นะครับ ตัวนี้สวยเลย แจ่มๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินนะครับ ฝากกดไลค์เพจเราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือสร้างผลงานชิ้นต่อไปนะครับ การรีวิวแม็กสวยๆรถสวยๆนะครับผม ขอบคุณมากครับผม